สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะวันนี้เบสกลับมากับการรีวิวค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้มาเปิดถุงแต่อย่างใดนะคะ แต่กลับมากับการรีวิวค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็เรียกร้องกันเข้ามาว่าอยากให้รีวิวแปรงให้ดูอีกนะคะวันนี้เบสก็เลยเลือกแปรงมาหนึ่งยี่ห้อมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคะนั่นคือแปรงจาก Make Up Forever นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นขอพูดถึงเครื่องสำอางจาก Make Up Forever ก่อน Make Up Forever เนี่ยทำเครื่องสำอางค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในประเทศไทยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือปิดเคาน์เตอร์หมดเลยก็ไม่ได้ทราบข่าวมาว่า Make Up Forever ตอนแรกจะไม่มีในประเทศไทยแล้ว แต่สุดท้าย Sephora ก็คือซื้อกลับมาอยู่ในเคาน์เตอร์ของ Sephora นะคะคือซึ่งถ้าใครที่อยากจะช้อปปิ้งเอ่อ Make Up Forever นี่ก็สามารถทำได้ที่ Sephora นะคะคุณผู้ชมก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เบสเคย haul เบสเคยซื้อแปรง Make Up Forever Professional ในส่วนของ หนึ่งสองห้า มานะคะ ลักษณะก็จะเป็นแปรงคล้ายๆกับ contouring brush อะไรแบบนี้ซึ่งเบสเอามาใช้กับครีม contour แล้วเบสรู้สึกว่ามันชอบแล้วก็ใช้ดีมากๆ มันเข้ากับรูปหน้าเบสได้ดีมาก แล้วก็เวลาเบสลากอะไรเนี่ย คือมันดูดีแล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะเบสก็ถือว่าแปรงเขาเนี่ย ทำเอ่อได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เบสก็ดูว่าเป็นแปรงที่ made จากมาเลเซียนะคะ ถ้าใครเคยติดตามคลิปที่เบสเคยเปิดถุง Dior นะนานแล้วเกี่ยวกับแปรง Dior เบสเคยซื้อแปรง blush brush จาก Dior มา อันนั้นก็ made in Malaysia เหมือนกันเบสก็เลยคิดว่าไม่แน่มันอาจจะทำมาจากโรงงานเดียวกันก็ได้นะคะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้เบสไม่ได้มาพูดแต่แปรงตัวนี้แต่อย่างใดนะคะ ล่าสุด Make Up Forever ได้มีชุดเซตออกมาในช่วงปีใหม่ค่ะ นั่นนั่นคือ The Sparkle Brush Set นั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่เลยให้คุณผู้ชมดูหน้าตานะคะ ก็คือจะเป็น Make Up Forever Brush Set นะคะในในกล่องนี้เนี่ยประกอบไปด้วย ห้า อย่างนะคะ เดี๋ยวไปจะเปิดคุณผู้ชมดูเลยนะคะว่าอะไรบ้าง คือกล่องก็คือสวยแล้วตอนแรกเราตัดสินใจอยู่นั้นว่าเอ๊ะจะเอาหรือว่าจะไม่เอาดีนะคะ แต่สุดท้ายก็คือไม่รอดนะคะ อะไรที่เป็นแปรงนี่ดิฉันก็ <laughs> โดนหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็มากับ pouch แบบนี้นะคะ นี่คือชิ้นที่ หนึ่ง ของในกล่องนี้นะคะ ซึ่ง pouch เนี่ยก็จะมีรูปของ Make Up Forever นะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นรูปแบบปากรูปกัดเอ่อกัดแปรงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เก๋ดีเหมือนกันนะเบสก็เห็นว่ามีรูปสัญลักษณ์ของ Make Up Forever เนี่ยอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เปิดออกมาข้างในก็จะใส่แปรงมานะคะ คือเป็นว่าเขาทำมาได้แบบพอดีทุกอันเลยนะ อืม นะคะคุณผู้ชม อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นอันที่ไปซื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวไปใจคุณผู้ชมดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมีแปรงอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าโดยใช้แปรงเหล่านี้นะคะ ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าแต่งแล้วจะออกมาดี แล้วคุณผู้ชมควรจะซื้อแปรงเซตนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปขอเริ่มที่อันแรกเลยนะคะไปขออนุญาตเริ่มจากแปรงหนึ่งศูนย์หก ค่ะคุณผู้ชม แปรงหนึ่งศูนย์หก เขาบอกว่าเป็น Foundation Brush นะคะหนึ่งศูนย์หก ก็คือใช้สำหรับการเกลี่ย Foundation นะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นแปรง Foundation ทั่วไปนะคะ แต่เบสลักษณะของด้ามเนี่ยรู้สึกว่ามันจะจับถนัดมือแล้วก็มันจะมีความอ้วนๆเดี๋ยวเบสจะลองนะคะว่ามันจะดีกว่าแปรง Dior ที่เป็น flat แบบนี้ไหมที่เบสเคยมีนะคะ อันนี้สำหรับแปรงอันที่หนึ่งของ Make Up Forever ในชุดนี้นะคะ แปรงอันที่สองเป็นอันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็น Precision Powder Brush นั่นเองนะครับห หนึ่งสองแปด นะฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นเป็น powder brush ทั่วไปนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะลองดูนะฮะว่า powder brush อันนี้เนี่ยปัดแป้งไปบนหน้าแล้วมันจะดีหรือเปล่า ไม่รู้สึกว่าน้ำหนักมันอาจจะดูหนักไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนิกเกิลตรงนี้เนี่ยมันทำมันหนักน่าจะมีไม้อยู่ข้างในนะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าใช้กับบนใบหน้าเราแล้วก็จะดีหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชม ส่วนอันที่สามนี่ก็จะเป็นแปรง flat round blush blush brush นะฮะหนึ่งห้าหก คือเบสน่ะดูที่ Sephora แล้วเบสรู้สึกแปรงนี้มันไม่มีเบสรู้สึกว่าแปรงนี้น่าจะแบบได้ดีแหละปัดทั้งแก้มแล้วก็ตรงเนี้ย top ตรงเนี้ยใช้ปัดไฮไลท์ได้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะคะว่าปัดแล้วก็ออกมาเป็นยังไงจะคุ้มค่ากับเงินที่ไปเสียไปหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม แล้วก็อันสุดท้ายในเซตนี้ก็คือ Precision Eye เอ่อ Blender Brush นะฮะแปรง eye มีอันเดียวในเซตนี้นะฮะก็น่าจะเป็นแบบว่าทำเอ่อแบบว่า crease blender เก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเบสรู้สึกว่าเป็นถ้าให้ดูตอนนี้เป็นเซตที่สมสมราคาแล้วก็น่าพกไปเดินทางมากเลยนะคะเทเบสจำราคาไม่ได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยก็ได้ครบเลยทั้งหน้านะคะอย่างก็ตามเดี๋ยววันนี้เบสจะมาลองให้คุณผู้ชมดูนะคะแปรง Make Up Forever ทั้งหมดว่ามันควรซื้อหรือว่ามันไม่ควรซื้อนะคะแต่ก่อนที่จะไปชมนะคะขอให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้เบสโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe ในช่องเบสด้วยนะคะเบสอยากให้มีคนมา subscribe เยอะๆนะคะเบสจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะก็เกรงว่าคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นเบสก็ขยับใกล้ขึ้นมานิดนึงนะคะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเบสจะมาแต่งหน้าให้คุณผู้ชมดูเลยนะว่า create look ออกมากับแปรงของ Make Up Forever เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกก่อนที่เบสจะไปเนี่ยเดี๋ยวเบสจะเริ่ม prime หน้าก่อนนะคะ N Y X Bare With Me ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่เสมือนกับ base jelly เป็น Hydrating Base นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวดูมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ เบสก็เสียดายเหมือนกันว่าแบบ เอ็น วาย เอ็กซ์ ก็ไม่มีในประเทศไทยแล้วเนาะ ไม่มีในโลกนี้แล้วด้วย เอ้ยหรือว่ามีในประเทศไทย ไม่มีในประเทศไทย ซึ่งในโลกนี้คุณยังซื้อได้ นะคะเป็น jelly base นะคะที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้น แล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย มันก็จะ smooth ไง เดี๋ยวเบสใช้แปรงนี้เลยค่ะ เป็นแปรงหนึ่งศูนย์หก นะครับ เป็น Foundation Brush นะคะเบสชอบหน้าตาของแปรงมาก เพราะแปรงเนี่ยมีความเป็นไม้ๆที่แบบ signature ไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้เบสขออนุญาตใช้กับรองพื้น Nasheer Glow นะคะรองพื้นในตำนานที่ทุกคนหลายคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ ใครที่แต่งหน้าแล้วไม่รู้จัก Nasheer Glow นี่คุณเกิดไม่ทันยุคที่รุ่งเรืองของเครื่องสำอางนะคะคุณผู้ชม ก็บีบมาสองปั๊มนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ย ลากเขาลงไปค่ะ แปรงถูกออกแบบมาได้ดีนะคะเพชรขั้นตอนของการลากเนี่ยเบสจะไม่ลากแบบอย่างนี้นะจะลากสั้นๆแบบเนี้ยให้มันแล้วก็ tap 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 ลงไปอย่างนี้เนี่ยซึ่งเหมือนแปรงอารมณ์แบบคุณทาสีบนบนแบบไม้บนอะไรแบบเนี้ยแปรงนี้ออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นขนสังเคราะห์ซึ่งสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์แบบน้ำได้นะคะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราสรุปว่าแปรงดีไม่ดีตอนสุดท้ายตอนนี้เอามาใช้แล้วก็แต่งให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่าเออเนี่ยเราใช้จริงๆแล้ว performance ที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคอยู่นะคุณผู้ชมดูหน้าขาวใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเบสขอใช้ NYX ก็ไม่มีอีกแล้วอ่ะนี่เป็นคอนซีลเลอร์ของ NYX นะคะใช้ปิดใต้ตาดีมาก ใครบอกว่าหนูอยากได้แบบนี้ก็แม็กมีขายนะคะแบบนี้ คอนซีลเลอร์แบบนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบว่าพอร์ตพอร์ตจะมีเนื้อที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเบสจะใช้ contour แบบครีมนะคะซึ่งเบสเลือก contour แบบครีมที่เป็น my favorite เบสตลอดเวลานั่นก็คือเป็น Huda Tantour นะคะ Contour and Bronzer Cream สี Light นะคะคุณผู้ชมสี Light มันก็คือแบบเจ็บๆแตกๆแล้วอะคุณผู้ชมเนี่ยมีอะไรแบบนี้มาปิดให้ เบสจะใช้แปรงเนี่ยวนลงไปเลย contour ครีมอันนี้เป็น contour ที่ดีเพราะว่ามันกลายเป็นแป้งไปเลยไงแล้วเบสรู้สึกว่าชอบมาก โอเคงานครีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเบสจะทำงานแป้งต่อนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างรวดเร็วเลยค่ะวันนี้ไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นที่เช็ดหน้าจาก Inglot นะคะอันนี้เบสจำไม่ได้ว่ามันคือแป้งอะไรอ่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเบสจะใช้กับอันนี้เลยค่ะหนึ่งสองแปดนะคะเป็น Precision Powder Brush นะคะ คือตอนที่ไปเห็นตอนแรกอะไม่รู้แล้วแหละว่ามันต้องดีแต่ว่าเราไม่รู้ว่าบนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสจะ tap tap ลงไปบนหน้านะคะคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าแปรงมันจะเป็นแบบเป็นเหมือนค่อนข้างที่จะ flat ไม่ฟูเหมือนกับแปรง La Mer กับแปรงของ La Prairie นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็ tap tap ไปตรงนี้ แปรงนี้ถามว่าดีไหมโอเคใช้มาแล้ว performance ดีมากบนใบหน้าเรารู้สึกว่าช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนมากๆมากๆถึงขั้นสุดเลยอะ รายการต่อไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปปัดแก้มแล้วก็ปัดไฮไลท์นะคะซึ่งแปรงปัดแก้มปัดไฮไลท์เนี่ยเป็น brush บัตของเขานะคะเป็นหนึ่งห้าหกตอนที่ไปดูเนี่ยเบรู้สึกว่ามันจะต้องซื้อเป็นเซตนะมันจะไม่มีแยกขายนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ตามนะถ้าสมมติมันดีเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนะคะก็เบจะใช้เอ่อ blush on จากเบก้านะคะเป็น mineral blush นะคะเป็นสี Songbird นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เหมือนจะไม่มีขายแล้วแต่ใช้ดีมากนะคะ จุ่มไปตรงนี้ค่ะแล้วก็ยิ้มนิดๆนะคะเวลาปัด blush on วันนี้ไฮไลท์เดี๋ยวไปใช้แปรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะใช้ปัดไฮไลท์ซึ่งวันนี้เนี่ย เอ่อเบจะใช้ twenty-four carats อันนี้นะคะจาก Jeffree Star นะคะวันนี้ใช้สีอะไรดีวันนี้ขอใช้สี ชคอเอ่อชคอปากุสสีแบบธรรมชาติมากๆนะฮะ โอเคนะคะสำหรับไฮไลท์เดี๋ยวเบสขออนุญาตเอ่อแบบว่าใช้แปรงนี้ลองดูแล้วก็ลองแบบเกลี่ยตรงนี้ดูว่าแบบมันเป็นยังไงนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวใช้ Nikara นะคะเป็น Mark nine Color Eyeshadow Palette นะคะ ชอบสีนะคะใช้สีส้มๆอะไรแบบนี้นะคะจะลองลากลากดูนะว่าจะเป็นยังไง
ลากตรงแบบว่าเบ้าตาแล้วก็ขึ้นไปนิดนึง ก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้สีที่เป็น shimmer ทองทอง อะไรประมาณแบบนี้ ก็ not bad ใดๆก็ not bad หางตาลากขึ้นมานิดนึง
อะไรประมาณแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวไปขอทาลิปก่อนนะฮะซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปใช้ลิป combo แบบสามอันเลยนะฮะใช้ดินสอเขียนขอบปากใช้ลิปจาก Chapter วันนะคะเป็นสี On Stage นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ใช้ Gloss ของ Jeffree Star นะฮะคุณผู้ชม โอเค ลิป soft matte ที่แบบว่าไม่แห้งเป็นลิป soft matte ที่ให้ความชุ่มชื้นอยู่นะฮะ เมื่อกี้เราใช้สายแข็งขอบปากใช่ไหมแล้วเราก็ทาข้างในแล้วก็ ใบเบนเขาออกมา ได้สีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเบสจะรอให้เขาเซตตัวนิดหนึ่งแล้วก็จะทากลอสลงไปนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็มาสรุปกันเลยนะคะว่าแปรงอันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะเดี๋ยวเบสจะพูดให้คุณผู้ชมหลายอันเลยแล้วกันคุณผู้ชมจะได้รู้สึกว่าโอเคสบายใจนะคะเดี๋ยวเบสพูดถึงแปรงอันแรกก่อนแล้วกันนะคะเป็น Foundation Brush ค่ะแปรง Foundation Brush ของเขาเนี่ยเบสรู้สึกว่าดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมมันเข้าตามแบบว่าซอกเราได้ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือด้ามจับมันดีแล้วก็น้ำหนักแปรงความสั้นความยาวของแปรงมันดีมากๆเลยนะคะสำหรับแปรง Foundation Brush นะคะถ้าคุณผู้ชมอยากได้ Individual เบสคิดว่าน่าจะมีขายนะคะเบสรู้สึกว่าเขาเลียนแบบกับแปรงทาสีแล้วก็มันเข้านู่นเข้านี่มันแบบมัน smooth มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับแปรง Foundation Brush นะคะเอ่ออันที่สองที่ไปใช้นะคะนั่นก็คือแปรงอันนี้น่าจะเป็น contouring brush หรือว่าอะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวไปขึ้นชื่อคุณผู้ชมข้างล่างแล้วกันนะคะ อันนี้สำหรับการใช้ครีมผ่านนะคะใช้ฝุ่นไม่ผ่านเพราะเนื่องจากว่าเนื้อมันค่อนข้างแน่นไปตอนแรกที่เบสกะว่าจะซื้อมาเนี่ยเบสกะว่าจะซื้อมาเซตใต้ตาแต่ว่าสุดท้ายไปไปไปมาแล้วเบสรู้สึกว่าใช้กับ contour แบบครีมเนี่ยมัน perfect มากๆเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมาแทนที่แปรง contour ที่เราใช้อันนี้เราใช้แปรง contour ครีมของ Jeffree Star กับของเอ่อ บี เอส Cosmetics ใช่ไหมแต่ตอนนี้คนนี้ขึ้นมาแทนแล้วถ้าวันไหนที่เราจะต้องมี contour แบบครีมหรือว่า bronzer แบบครีมเนี่ยเบสจะใช้แปรงอันนี้เนี่ยในการที่จะวนๆเพราะว่ามันเข้ากับซอกหน้าของเบสได้พอดีเลยนะคะคุณผู้ชมชอบมากอันนี้ชอบมากๆเลยคือคิดไม่ผิดเลยว่าที่ซื้อมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปแปรงอันนี้ค่ะคุณผู้ชม powder brush ค่ะถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมเอาตรงๆไหมถ้าใครยังไม่มี powder brush ใครก็ตามที่ยังไม่มี powder brush เลยในชีวิตนะคะหรือว่ามีแล้วแต่ว่าเป็นทรงอื่นเนี่ยอันนี้ควรมีเลยเพราะว่ามันนุ่มมันนิ่มมันแบบมัน soft มันเหมือนกับคุณเอาแบบเอา cushion เออเขาเรียกว่าอะไรเบาะนุ่มๆเนี่ยมาแบบบนใบหน้าของคุณแล้วมันดูละมุนมันดูดีมากๆเลยจากคนที่ไม่ชอบเอ่อ blush brush จาก จากคนที่ไม่ชอบ powder brush เนี่ยเบสเชื่อว่าคุณจะชอบ powder brush เป็นอย่างมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมได้ลองอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอันสุดท้ายค่ะเป็นแปรง blush brush ค่ะลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับ foundation brush นะคะแต่ foundation brush จะมีความ dense มากกว่านะคะอันนี้จะมีความ light มากกว่าแต่เบสรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับเป็น blush brush เลยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่เคยมีแปรงสองอันที่เบสจะซื้อมาเป็น blush brush สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหมาะนะคะนั่นก็คือ Sephora เป็น precision brush precision brush นะคะแล้วก็เป็นเอ่อ Kat Von D number ยี่สิบห้านะเบสจะซื้อมาเป็น blush brush เหมือนกันแต่ว่าตอนที่เบสไปซื้อเซตนี้เนี่ยเบสไม่ได้ลองไม่ได้อะไรคือเห็นว่ามันเป็น Make Up Forever แล้วเราเคยใช้แล้วมันดีเบสก็เลยเอามาทั้งเซตนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมมันเหมาะสำหรับการเป็นไฮไลท์มาก เพราะว่ามันไม่ dense เกินไป มันไม่หนาเกินไป การกระจายตัวของไฮไลท์ของคุณเนี่ย มันจะเข้าทุกที่มากกว่า อันนี้เหมาะมากเป็น highlight brush ซื้อมาเป็น blush brush ไม่เหมาะแต่เป็น highlighter brush เหมาะมากๆแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการเป็น highlighter brush แต่ที่รู้ๆนะคือตอนนี้ฉันมีแบบเดียวกันเลยค่ะ เพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะคะ จริงๆมีรู้สึกว่าจะมีอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างความเหมือนค่ะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แค่ด้ามไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละนะคะคุณผู้ชม โอเคนะคะคุณผู้ชมและสุดท้ายก็เป็นแปรงตานะคะ คุณผู้ชมเขาบอกว่ามันคือ Precision Eye Blender Brush ก็เป็น blender ที่ดีนะ เข้ากับเบ้าตาได้ดีนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นของแถมในเซตมานะคะ แล้วเป็นรู้สึกว่าของแถมนี้ก็คือใช้งานได้ดีแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งแปรงทั้งหมดเนี่ยมา สี่ อันนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า หนึ่ง อัน ทั้งหมดใส่มาในกระเป๋าแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมได้ ห้า ชิ้นทั้งหมดนะคะ ในราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย บาทนะคะ อย่างไรก็ตามไม่แน่ใจราคาไปทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งราคาไว้คุณผู้ชมที่ information box ข้างล่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมสำหรับควรไหมแปรง Make Up Forever หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอยู่มาตั้งนานแล้วควรซื้อไหมโอเคนะคะ ถ้าคุณอยากได้แปรงสังเคราะห์ที่ดีๆ มีความ professional ไม่รู้สึกว่า make big ถ้าคุณอยากได้แปรงสังเคราะห์ที่ดีๆนะคะเบสคิดว่า Make Up Forever เป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่เริ่มจะสะสมแปรงนะคะ ไม่มีแปรงหลายอัน และแปรงอันนี้ก็ประทับใจเบสมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้เบสด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เบสก็ต้องพอเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเบสจะกลับมากับการรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ แชร์คลิปนี้ให้คุณผู้ชมและให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้ดูแล้วก็ได้ลองตัดสินใจดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ